สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel วรทิพย์แทรกเตอร์นะคะ ขายรถแทรกเตอร์มือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคย ก็เดี๋ยววันนี้จะพามาชมการขับเคลื่อนเนาะของรถคันนี้นะคะ รถแทรกเตอร์ค่ะ ยันมารุ่น อี เอฟ สามเก้าสาม ที สามสิบเก้า แรงม้าเนาะ ก็สำหรับตัวนี้นะคะ เดิมแท้ทั้งคัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็วันนี้หนูอาจจะไม่ได้อัดคลิปที่ลงรายละเอียด detail เยอะนะคะ เพราะหนูมีการอัดคลิปแยกไว้แล้วนะสำหรับตัวนี้เลยนะคะ แยกไว้เดี่ยวๆเลยนะคะ ก็ลองไปชมกันได้นะคะ เดี๋ยวหนูจะทิ้งลิงก์นะคะ ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ลองกดเข้าไปชมกันได้นะคะ เป็นคลิปที่อธิบายละเอียดเลยเนาะ ก็สำหรับตัวนี้นะคะ รายละเอียดคร่าวๆก็จดทะเบียนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ใหม่ ห้าร้อยแปดสิบสี่ ชั่วโมงการทำงาน เดิมแท้ทั้งคัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หายห่วงได้เลยนะ หายห่วงได้เลยนะ พร้อมใช้งานได้ทันทีเลย อุปกรณ์ สอง ชิ้นค่ะ มาพร้อมใบมีดดันดินหน้า แล้วก็อุปกรณ์ด้านหลังให้เป็นผานพรวนยี่ห้อ แอล ซี เอส ขนาด ห้าคูณยี่สิบสอง ค่ะ ก็คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ ได้อุปกรณ์ สอง ชิ้น และพร้อมส่งฟรีทั่วไทยทุกจังหวัดนะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเนาะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนี้เลยนะ ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลท่ามะเขือ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ก็ให้ชมประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้ชมการขับเคลื่อนเนาะ นี่เลย ก็เดี๋ยวไป ชมการขับกันเลยค่ะ